คุณพ่อเล่าให้ฟังนะครับว่าแกเห็นว่าครูกายแก้วเนี่ยเดินออกมาจากห้องของแก
ครับ อืม
ลูกศิษย์ที่ทำออนไลน์
ครับ
เขาบอกตั้งใจว่าถ้าเมื่อไหร่ครบยอดห้าแสนจะถวายเส้นหนึ่งบางเดือนก็ถวายหกเส้น
อืม โอ้โฮ
อย่างเงี้ยครับ
เทวาลัยพระพิฆเนศบางใหญ่ โดยอาจารย์ณัฐวุฒิ รัตนสุข ก่อตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อสืบต่อเจตนารมณ์บรมครู อาจารย์สุชาติ รัตนสุข ผู้ก่อตั้งเทวาลัยพระพิฆเนศห้วยขวาง พระตรีมูรติแยกราชประสงค์ เทวสถานแห่งนี้คือศูนย์รวมองค์เทพและความศรัทธามากมาย โดยเฉพาะครูกายแก้ว บรมครูผู้เรืองเวทย์ที่โด่งดังเรื่องความศักดิ์สิทธิ์และการขอพร ถือว่าองค์ท่านเป็นองค์เมตตามหานิยมที่สุดของเทวสถานแห่งนี้
สวัสดีครับอาจารย์ณัฐวุฒิโอ้โห
สวัสดีครับ
วันนี้ผมดีใจมากเลยครับที่ได้มาที่นี่ ทราบว่าที่นี่มีครูกายแก้วที่ทุกคนกำลังพูดถึงอยู่ แต่ว่านอกจากครูกายแก้วแล้วก็มีเทพองค์อื่นๆด้วย
ใช่ครับ
วันนี้อยากให้อาจารย์แนะนำหน่อยครับ
ใช่ครับ อ๋อได้เลยครับพี่ ก่อนอื่นเลยนะครับ
ครับ
เรามาเนี่ยการที่เข้ามาเราต้องไหว้องค์ประธานก่อนครับพี่
อา
องค์ประธานของที่นี่ก็คือองค์พระพิฆเนศสามเศียรหรือที่เราจะเรียกกันว่าปางมหาเทพไอยรา
ครับผม โอ้โฮ นี่ที่เราเห็นอยู่นี่เลย
เนี่ยที่เห็นอยู่ด้านหลังเรานี่แหละครับพี่
ครับผม
บางคนเขาจะเรียกว่าเป็นปางตรีมุขคณปติ
อ๋อครับ
นะครับแต่อาจารย์ของผมก็คือท่านอาจารย์สุชาติรัตนสุขเป็นคุณลุงของผมนี่แหละครับ
ครับ ครับผม
เพราะลูกศิษย์ลูกหาจะเรียกแกคุณพ่อผมต่อไปขอเรียกเป็นคุณพ่อแล้วกันนะครับ
<chuckles> ครับผม
จะได้เข้าใจกัน
ได้เลยครับ
คุณพ่อสุชาติเนี่ยท่านได้ให้ปางตรีมุขคณปติเนี่ยมีชื่อว่าไอยรามหาเทพไอยรา
อ๋อ ครับผม
นะครับเป็นปางที่สำเร็จแล้วทั้งสามโลกไม่ว่าจะเป็นโลกสวรรค์โลกมนุษย์
ครับ
หรือโลกบาดาล
อืม
การขอพรของพระองค์นะครับ พระองค์มีสามหน้าดังนั้นแต่ละหน้าขอไม่เหมือนกันแน่ๆ
ครับผม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหน้าตรงกลาง จะขอในเรื่องอะไรครับ การงาน การเรียน อุปสรรคที่ท่านติดอยู่
ครับ
ด้านขวามือของพระองค์
ครับผม
จะขอในเรื่องของอำนาจ วาสนา บารมี ด้านซ้ายขอในเรื่องของการเงิน ความร่ำรวย โชคลาภหรือความรักครับ
อืม ทำไมถึงขวาขอเรื่องบารมี ทำไมซ
ครับ
ซ้ายถึงขอเรื่องการเงินครับอาจารย์
คืออย่างนี้ครับ คุณพ่อสุชาติแกเก่งในเรื่องของฮวงจุ้ยศาสตร์
ครับ ครับผม
ท่านได้สอนลูกศิษย์ลูกหาอย่างผมเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ว่าขวามือคืออำนาจวาสนาซ้ายมือคือการเงินความร่ำรวย
อ๋อ อ๋อ
ผมก็มานั่งดูอีกครับอย่างด้านขวามือ
ครับ ครับ
ก็จะถือขวาน
อา
ขวานเนี่ยหมายถึงอะไรครับ หมายถึงอำนาจวาสนาการสู้รบ
ครับผม
เราจะไปสู้กับใคร
อืม
หรือไปประมูลงานแข่งกับใคร ต้องมีอาวุธครับ
มีอาวุธถือไว้
แต่ด้านซ้ายถือขนมโมทกะ
อา
นั่นหมายถึงความอุดมสมบูรณ์
ครับผม
ดังนั้นมันก็เข้าหลักสูตรที่ท่านได้สอนเราครับ
อืม มันตรงกันเลย
ใช่ครับ
ครับ
เวลาขอพรพระพิฆเนศแล้วเนี่ย
ครับผม
บางทีคนเยอะ
ครับ
ท่านอาจจะลืม
ครับ
เขามีความเชื่อว่าให้ไปกระซิบที่หนู มุสกะ
อา
เพื่อให้พี่หนูมุสกะเนี่ยคอยตอกย้ำคอยย้ำเตือนพระพิฆเนศว่าเรายังไม่ได้พรนั้นๆนะครับเรายังขอไม่ได้ท่านก็จะได้ประทานพรให้เร็วขึ้นครับ
ครับ อ๋อ อ๋อ นอกจากท่านไปขอหน้าที่ท่านต้องการแล้ว ก็มากระซิบที่
กระซิบที่หู
หนูอีกทีหนึ่ง
แต่การกระซิบต้องเอามือปิดหูนะครับ
อ๋อ มือ มือปิดหูหนู อย่างเงี้ยเหรอครับอ๋อ
ใช่ครับไม่งั้นเดี๋ยวเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา
อ๋อ
เอามือหนึ่งปิดที่หูขวาของพี่หนูและกระซิบที่หูซ้ายครับ
อ๋อ โอ้โฮ เนี่ยเป็นทริกสำคัญ เพราะไม่มีใครรู้นะครับ ผมไม่รู้
ครับ
มีจุดอื่นอีกไหมครับ?
ด้านหน้าของพระพิฆเนศนะครับ
ครับ
ก็คือมีองค์อสุรินทราหูดื่มน้ำอมฤตผู้มีชีวิตเป็น
โอ้โฮนี่
อมตะนะครับจะอยู่ด้านหน้า
ครับผม
อันนี้เนี่ยจะเป็นพระราหูที่มีเกศด้วยก็คือพระราหูต่อเกศคือมีตัวอยู่ด้วยและเราก็จะมีจัดพิธีในการบวงสรวงพระราหูทุกวันพุธเวลา
อา ครับผม
ยี่สิบ นาฬิกา
อ๋อ โอเค
โดยจะมีการตั้งโต๊ะพิธีแล้วก็จะมีการอ่านองค์การ
ครับผม
การอ่านองค์การนั้นจะต้องทำในพิธีที่ได้มีการตั้งโต๊ะพิธีเท่านั้น
อ๋อ
กว่าที่ท่านจะขอพรองค์เทพทำไมเราขอแล้วไม่สำเร็จคนนั้นขอแล้วสำเร็จ
ครับ
บางทีนะครับในดวงจิตของเราเนี่ยจะเกิดการดูหมิ่นดูแคลน
อ๋อ
ดังนั้นผมจะทำการขอขมาก่อนและถึงค่อยรับพรจากองค์เทพต่างๆครับ
จริง ครับ อืม
องค์เทพเทวาทั้งหลายนะครับทุกๆพระองค์เนี่ยอยู่ในชั้นเทพ
ครับผม
ดังนั้นจะขาดเสียไม่ได้คือผู้ที่บูชาพระองค์ก่อนเรา
อ
นั่นืก็คือพวกชฎิลหรือที่เราจะเรียกกันก็คือพวกฤาษี
ม ครับผม ฤาษี อา
เป็นผู้บำเพ็ญ
ครับผม
นะครับเพื่อบูชาองค์เทพ
ครับ อาจารย์ครับ แล้วมีกุศโลบายอะไรไหมครับ เพราะว่าปู่ฤาษีที่นี่รู้สึกหน้าหนุ่มเหลือเกินครับ
ปู่ฤาษีองค์นี้นะครับถ้าผม
ครับผม
จำไม่ผิดนะครับองค์ต้นเนี่ยอยู่ที่วัดสามปลื้ม
ครับ อ๋อ ครับผม
นะครับตั้งแต่สมัยสมเด็จท่านเจ้ามาน่าจะรัชกาลที่ห้าได้ครับ
ครับ
และคุณพ่อได้ไปเห็นก็เลยได้ขออนุญาตแล้วก็ทำออกมาจะเก่งในเรื่องของอะไรครับโชคลาภครับ
โชคลาภ
โชคลาภเลยพลิกชะตาเพราะแกเป็นครูโหรา
อืม อ๋อ อ๋อครับผม
โหราจารย์ ดังนั้นใครที่มาไหว้หมอดูหรือใครที่มาไหว้พระองค์ก็จะดูดวงได้แม่นขึ้นเพราะแกเป็น
อืม
ครูในด้านของหมอดูเรื่องอีกเรื่องนึงก็คือในเรื่องของโชคลาภคนจะถูกหวยกันเยอะครับมาขอที่นี่
ครับ ครับ อืม อื ม
นะครับ
ครับผม เข้ามาด้านในนี้องค์เทพมากมายเลยครับ องค์แรกเทพทันใจนี่คือขอ
ใช่ครับขอยอด แต่บางคนถามอาจารย์ครับทำไมเทพทันใจที่นี่นั่งพ่อสุชาติเนี่ยมีพิมพ์เก่าอยู่ที่บ้านของท่าน
ครับ
เป็นพิมพ์นั่งเป็นเทพทันใจจากไม้จากพม่า
อืม เวลาไหว้ก็คือเหมือนกัน เราต้องเอาเอาหน้าผากไป
เหมือนกันครับเอาหน้าผาก
จด
ไปจรดและจิตท่านก็จะรวมอยู่ที่หน้าผากและจึงอธิษฐานขอพรในข้อหนึ่ง
อ๋อครับผม อ๋อ หนึ่งข้อเท่านั้นนะครับนี่คือ
ใช่ครับ
นี่คือเคล็ดลับเลย
ใช่ครับขอทีละข้อทีละเรื่องและเมื่อสำเร็จแล้วกลับมามาขอใหม่พระปรเมศวรเรามีความเชื่อว่าเป็นเทพผู้เก็บวิญญาณ
ขอทีละขอทีละข้อ ครับ ครับ
ดังนั้นใครถูกคุณถูกของใครที่มีวิญญาณร้ายติดมาหรือมีวิญญาณใดๆตามรังควานบูชาพระปรเมศวรเพื่อขับไล่วิญญาณร้ายนั้นครับ
อืม อ๋อ
องค์กลาง
โอเคครับผม
คนใต้น่าจะรู้จักกันดีคือพญากาสักเด่นในเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลมีคดีคืวามให้ท่องบทพญากาสักเขาบอกว่าท่องเจ็ดครั้งหมดความ
กลาง อ ม ครับ โอ
ที่เป็นอยู่ครับห้รือจากแพ้จะกลายเป็นชนะครับแต่ผมต้องบอกก่อนนะครับเราต้องเป็นฝ่ายถูกและเป็นผู้ได้รับความอยุติธรรมนะครับไม่ใช่เราฝ่ายผิดจังๆเรามาขอมันก็จะไม่ไม่ใช่นะครับผมเหมือนโดนกลั่นแกล้งซะมากกว่า
ครับ อืม <chuckles> มันก็ไม่ใช่ได้นะครับโอเค ครับผม
ด้านนู้นสุดนะครับก็จะคือพระวิสัชนู
ครับ ครับผม
จะสังเกตได้ครับด้านล่างพระวิสัชนูจะมีไก่ นั่นหมายถึงในเรื่องของการค้าขายในเรื่องการออนไลน์ในเรื่องการขอยอดก็ได้ครับพระวิสัชนู
อ๋อครับผม อ๋อ องค์นี้พระพรหมธาดา
ขอพร
ครับ
ขอสี่หน้านะครับหรือผู้ที่มีเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ครับ
จะขอการงานการเรียนก็ขอด้านหน้า
หน้า ด้านหน้าเลยด้านนี้เลยครับ
ด้านหน้านี้เลยแต่ถ้าเป็นด้านนี้ก็จะเป็นในเรื่องของที่ดินใครจะขายที่ขายทางด้านขวามือ
ครับ ขายที่ดินครับผมด้านขวามือขององค์ท่าน
ด้านหลัง ใช่ครับ
ครับด้านหลัง
ด้านหลังก็จะเป็นในเรื่องของความรักจะเป็นในเรื่องของบิดามารดาการเจ็บไข้ได้ป่วย
ครับ อืม
ส่วนด้านซ้ายมือสุดก็จะเป็นในเรื่องของการเงินโชคลาภครับ
อ๋อ ครับผมเนี่ยครับ ถ้าเขาขอได้แล้วต้องเอาอะไรมาถวายครับ
องค์พรหมธาดานะครับบางคนก็จะถวายหงส์
ครับ หงส์
ซึ่งเป็นพาหนะของพระองค์
เนี่ยเหรอครับเหมือนที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยอ๋อ
ใช่ครับเนี่ยครับ พวงมาลัยดาวเรืองผลไม้
อ๋อ ครับผม
และที่ขาดไม่ได้คือประทีปที่ใช้อารตีครับ
อย่างงี้ถ้าเกิดเราขอหน้าไหน เราต้องถวายหน้านั้นเปล่าครับ?
ใช่ครับท่านขอหน้าไหนหน้าเมตตากรุณามุทิตาหรืออุเบกขาก็ควรจะแก้ในหน้านั้นๆครับ
อืม ในนั้น อ๋อ นี่ครับเป็นทริกเนาะ บางคนไม่รู้นะครับ
ครับ องค์นี้นะครับเป็นนารายณ์ทรงสุบรรณอย่างที่ผมกราบเรียนครับผมจะเน้นในเรื่องของข้าราชการ
ครับผม อ๋อ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการจะได้ขึ้นยศขึ้นตำแหน่ง
อื
หรือประมูลงานจะสอบราชการ
<unintelligible> ครับ
หรือติดต่อราชการผมจะแนะนำให้มาไหว้องค์นารายณ์ทรงสุบรรณครับ
ครับ มาไหว้องค์นี้เนาะ เหมือนกับแบบว่าหนังสือราชการเราจะเห็นตาครุฑอยู่ข้างหน้าครับผม
ตาครุฑอยู่ครับ เพียงแต่ว่า อันนี้ไม่ใช่ตาครุฑอย่างเดียวครับ แต่จะมีองค์นารายณ์ประทับอยู่ด้านบน ดังนั้นจะกดความร้อนของพญาครุฑด้วยครับ
ครับ อืม ใครติดต่อเกี่ยวกับงานราชการไหว้องค์นี้ดีกว่านี้
ไหว้องค์นี้เลยครับอ่าองค์นี้นะครับเป็นพระตรีมูรติ
ครับผม อา พระตรีมูรติครับ
นะครับจะเป็นปางเดียวกับที่ World Trade Center
ครับ
นิยมขอกันเนี่ยตอนสามทุ่มสี่สิบห้า
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักในเรื่องในเรื่องของความเมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่ดีกว่าครับเพราะว่าความรักมันเปลี่ยนไปได้หลายรูปแบบ
ครับ อืม ครับ แล้วเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่า เอ่อ มาเวลาประมาณ สามทุ่มสี่สิบห้า เนี่ยครับ ทำไมต้องมาเวลานั้นครับ?
คือเป็นเวลาที่พระองค์จะเสด็จลงมาครับ
ครับ อ๋อ
แล้วกลางวันเราจะขอได้ไหมได้ครับ เพราะว่ายังไงผมเชื่อมั่นว่าพระองค์สถิตอยู่กับเรา
อืม ครับ ครับ
นะครับเพียงแต่ช่วงต้องใช้คำว่าช่วงเวลาพีคพีคก็คือสามทุ่มสี่สิบห้าขึ้นไปครับ
อ๋อพีกๆที่เราเชื่อกันว่าท่านจะเสด็จลงมาครับผม
จะเสด็จลงมาครับผมองค์ด้านในนี้จะเป็นองค์ปางครอบครัว พระศิวะปางครอบครัวที่นี่จึงมีทั้งพระขันธกุมารและก็พระพิฆเนศด้วย
อืม
พระคเนศเราก็ทราบอยู่แล้วว่าเป็นมหาเทพผู้ขจัดอุปสรรคมหาเทพแห่งความร่ำรวย
ครับผม ครับ
ขันธกุมารคือมหาเทพแห่งชัยชนะ เพราะว่าท่านเป็นแม่ทัพของทวยเทพทั้งหมด
อืม
ออกรบครั้งใดถ้ามีขันธกุมารไปด้วยนั้นรบครั้งนั้นจะชนะ
อืม
ใครที่ต้องการการแข่งขันสูงๆก็มากราบไหว้พระองค์ครับส่วนพระศิวะเป็นพระบิดาแห่งมหาเทพ
อ๋อ
พระแม่อุมาเป็นพระมารดาแห่งมหาเทพดังนั้นเราต้องไหว้อยู่แล้วครับ
ครับ อ๋อ ส่วนใหญ่เขามาถวายอะไรกันครับ?
ดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรืองครับผม
นะครับดาวเรืองบางคนก็ถวายน้ำนม บางคนก็ถวายเป็นประทีป
อืม ครับผม
นะครับ หรือที่นี่ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่คนถวายเยอะคือธูปมังกร
ธูปมังกรเหรอครับ?
ใช่ครับ ผมเรียกว่าเป็นธูปมังกรเรียกทรัพย์
อา
เพราะเป็นธูปที่มีขนาดใหญ่
ครับ
เรามีความเชื่อว่ากลิ่นธูปหรือควันธูปเนี่ยจะเป็นการที่เราขอพรนั้นๆเนี่ยมันจะวนอยู่ตลอดเวลาจนกว่าธูปจะหมด
อ๋อ มาถึงจุดสำคัญแล้วนะครับอาจารย์
ครับ
ครูกายแก้วบรมครูผู้เรืองเวท โอ้โห รบกวนอาจารย์ณัฐวุฒิเล่าประวัติท่านนิดนึงครับ
ท่านเนี่ยมีอายุประมาณ สามพัน ปี สี่พัน ปี
โอ้โห
นะครับกำเนิดแรกที่ได้มาอยู่ในเมืองไทยของเราเนี่ยมากับพระที่เดินธุดงค์ไปทำสมาธิอยู่ที่นครวัดและท่านได้ดวงจิตของครูกายแก้วมานั่นคือคนแรกเลยที่ได้
ครับผม อืม
เมื่อพระท่านจะมรณภาพ
ครับ
ท่านก็ได้ทำการถ่ายทอดให้กับอาจารย์ทวิน
ครับผม
มิลินทจินดา
ครับผม
ซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านอาจารย์สุชาติอีกทีหนึ่ง
อ๋อครับ
จวบจนเมื่ออาจารย์ทวินได้เสียนะครับก็มอบให้แก่ท่านอาจารย์สุชาติ
อ่า ครับผม ครับผม
ตอนที่ท่านได้มาผมต้องบอกงี้ก่อนครับไม่ได้เป็นรูปลักษณ์อย่างนี้เป็นรูปลักษณ์ในลักษณะของคนประมาณสองนิ้ว
ครับ เท่านี้เอง
คน แค่นี้ครับนั่งกอดเข่าวันหนึ่งครับคุณพ่อเล่าให้ฟังนะครับว่าแกเห็นว่า
อา
ครูกายแก้วเนี่ยเดินออกมาจากห้องของแก
ครับ อืม
ออกมาเป็นปางยืนก่อน
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยปางยืนจึงเป็นปางแรกที่ได้ทำขึ้นมา
อ๋อ
องค์ที่สองที่ทำออกมาคือเป็นปางนั่ง
ครับ
นั่งบำเพ็ญ
อืม
นะครับนั่งบำเพ็ญก็จะเป็นปางนี้ครับผม
อ
นะครับซึ่งอืยู่ที่บ้านของท่านอาจารย์สุชาติ
ม ครับผม
ต้องบอกว่าท่านเนี่ย
ครับ
ที่ผมรู้จักมาเนี่ยก็น่าจะต้องสามสิบปีอัพอะครับแต่เพิ่งจะมีกระแส
ครับผม
หรือเพิ่งมีความต้องการไหว้เนี่ยช่วงหลังเพราะว่าเราได้เอาท่านออกมาข้างนอก
อืม ครับผม
แต่ที่เราไหว้กันกราบไหว้กันเนี่ยเมื่อก่อนก็คือว่าทำบูชาครูครับ
อืม ทำไมถึงมาเป็นรูปลักษณ์อย่างงี้ครับอาจารย์
คือต้องบอกก่อนครับว่าปางยืนที่เดินออกมาท่านเดินออกมาเป็นอย่างนี้
ครับ อืม
นะครับโดยที่คุณพ่อก็ให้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 คำตอบแล้วว่าครูกายแก้วเนี่ยเป็นตระกูลนกกาละเวกครับ
อ๋อ
ที่มองครั้งแรกพี่ก็จะเห็นว่ามันมีความเป็นตบะเดชะบารมีดังนั้นเนี่ยจะขาดเสียไม่ได้ครูกายแก้วต้องมีปีกครับต้องมีตาแดง
ครับ อืม ครับ อืม
เขี้ยวต้องมีเล็บมือเล็บเท้าต้องยาวสี่อย่างนี้ต้องมีนะครับขาดเสียไม่ได้ครับ
อืมอ๋อ ครูกายแก้วเนี่ยถือว่าเป็นเทพในศาสนาพราหมณ์หรือเปล่าครับ?
เราไม่ได้จัดว่าเป็นเทพครับเราจัดว่าเป็นตระกูลคนทันครับ
ครับ อืม ครับ
คนทันคือครึ่งนกครึ่งคน
ครับผม
นะครับเพียงแต่ว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่บันดาลได้เร็วสังเกตไหมมือซ้ายแกนี่แทบถลอกแล้ว
ครับ อ๋อ
การอธิษฐานครูกายแก้วเนี่ยจะต้องมีการเอามือมาแตะนะครับอธิษฐานถ้าคุณแตะด้านซ้ายหมายถึงคุณขอโชคลาภขอการเงิน
อ๋อ อ๋อ
ถ้าคุณแตะด้านขวาหมายถึงอำนาจวาสนาการงานครับ
เหมือนกันทุกองค์เลยนะครับที่อาจารย์บอกมาเนาะ
เหมือนกันทุกองค์เลยครับใช่ครับเพราะมันเป็นหลักฮวงจุ้ย
อ๋อ ครับผม
หลัก ที่แกสอนเรามาครับ
แล้วถ้าเราจะมาฝากตัวเป็นศิษย์นี่เราต้องทำยังไงบ้างครับอาจารย์?
ก็มาไหว้นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับจะเป็นประทีปจะเป็นธูปมังกรจะเป็นดอกไม้
ครับ อืม
หรือใครที่ต้องการขอในงานใหญ่ๆก็ก็จะบนในเรื่องของทองคำ
ครับ อืม
ในเรื่องของน้ำปรุงน้ำหอม
อ๋อ
นะครับหรือผลไม้ที่แกโปรดปรานก็คือมะพร้าวเผา
อ๋อ มะพร้าวเผา
ผลไม้ห้าอย่างเก้าอย่างขนมหวาน
อืม
ขนมกุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายด้วยอ๋อ
ใช่ครับที่แกโปรดปรานนะครับ
ครับผม อ้าว แล้วเวลาคนที่มาถวายทองคำนี่ ก็คือตรงนี้ได้เลย
ได้เลยครับจะเราจะมีเจ้าหน้าที่
ครับผม
ดูแลให้พอถวายเสร็จต้องขออนุญาตเก็บเข้าไปที่ห้องเพราะว่ากลางคืนที่นี่ก็เปิดเราเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ อืม อืม
นะครับแล้วก็บางทีถ้าเปิดกลางคืนมันก็ล่อตาล่อใจผมก็จะไปเก็บรวบรวมกันครับทุกบาททุกสตางค์อยู่ครบครับ
ครับผม ครับ อาจารย์ครับ แล้วครูกายแก้วนี่เกิดเรื่องเหลือเชื่อบ่อยไหมครับ?
ครับ มันเป็นปัจจตังนะครับพี่โอมมันเป็นปัจจตังหมายถึงมันเป็นการรับรู้ได้เฉพาะตนแต่เท่าที่ผมใช้คำว่าลูกศิษย์ลูกหามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ
ครับ ครับผม ครับ อา ครับผม
อย่างลูกศิษย์ที่ทำออนไลน์
ครับ
เขาบอกตั้งใจว่าถ้าเมื่อไหร่ครบยอดห้าแสนจะถวายเส้นหนึ่งบางเดือนก็ถวายหกเส้น
อืม โอ้โฮ
อย่างเงี้ยครับหรือบางคนบอกว่าอาจารย์ที่ดินยังขายไม่ได้เลย
ครับผม
ไปบนพ่อเขาดู
อืม
ก็ขายได้ครับ
ห้าแสน หนึ่ง เส้น นี่หกเส้น
ครับ
สามล้าน แล้วนะเป็น
มันเป็นปัจจตังครับเป็นรับรู้ได้เฉพาะตน
อาเฉพาะตนเนาะครับผม
อย่างองค์ด้านในเนี่ยเท่าที่ผมสัมผัสเองก็คือเขาก็ถวายมาน่าจะร่วมเกือบยี่สิบเส้นแล้วครับตัวเขาคนเดียวนะครับแต่เขาขอไม่ออก
ครับ โอ้โฮ ไม่ อา
นาม
นอกจากครูกายแก้วที่เนี่ยแล้วครับ ที่อื่นยังมีให้บูชาอีกไหมครับ?
มีครับผมไม่ว่าจะเป็นเทวาลัยพระพิฆเนศห้วยขวาง
อา
เทวาลัยพระพิฆเนศอาเขต
ครับผม
นะครับหรือสำนักของลูกศิษย์ท่านอาจารย์สุชาติก็คือสำนักปู่ฤาษีจับยาม
ครับผม
ก็จะมีครูกายแก้ว
อืม
ให้ทุกคนได้กราบไหว้กัน
อ
ที่จะเป็นในืสายของท่านอาจารย์สุชาตินะครับผมต้องเรียกอย่างนี้หรือคนที่อยู่ทางจังหวัดตราดก็จะมี
ม ครับผม ครับ ครับผม
ที่ไร่รัตนสุขก็จะมีครูกายแก้วเหมือนกันครับที่ตั้งไว้อยู่
อ๋อ ที่ต่าง ๆ ต่างจังหวัดในไทย แล้วเห็นบอกว่าดังไกลไปถึงต่างประเทศด้วยเหรอครับ?
ใช่ครับเพราะว่ามีลูกศิษย์ลูกหาของคุณพ่อสุชาติเนี่ย
ครับผม
มีความนับถือในเรื่องของครูกายแก้ว
ครับ
ก็ขอให้เอาครูกายแก้วไปตั้งไม่ว่าจะเป็นที่เซินเจิ้นไม่ว่าจะเป็นที่ฮ่องกงหรือมาเลก็จะมีครูกายแก้วปางยืนไปตั้งอยู่ครับเขาถึงเอ่ยนามว่าครูกายแก้วเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ
อ๋อ โอ้โฮ
เทพเจ้าแห่งความร่ำรวยเพราะขอแล้วได้ขอได้เร็วแต่เมื่อขอได้เร็วคุณก็ต้องมาไหว้แกเร็ว
อืม
เชกเช่นเดียวกันครับ
ครับผม ที่นี่มีเวลาเปิดปิดไหมครับอาจารย์?
คือเทวาลัยแห่งนี้เราต้องการให้เป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของคนใครมีทุกข์ใครมีปัญหาหรืออะไรในช่วงดึกๆดื่นๆมาได้ครับเพราะเทวาลัยเราเปิด
ครับผม ครับ ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
อื ม วันนี้ได้ความรู้มากเลยครับอาจารย์ ต้องขอบคุณอาจารย์ณัฐวุฒิมากครับขอบคุณคร
ครับขอบพระคุณครับพี่ผมัครับ
บ